สิเอามาให้ซื่อๆ
เออขอบมุขอบใจได้ๆน้องเอ้ย
โอ้ยโอ้เป็นหยังโอ้เป็นหยังเพราะว่ามันสิใส่จำเป็นเนาะ
ใส่ซาเด็ก
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคนเนาะ
มันค่าโหลดเขาหัน เอาตู้เย็นให้
มื้อนี้ บ่าวน้อยมีคอนเทนต์ดีๆเนาะสิมานำเสนอพ่อแม่พี่น้องก็คือบ่าวน้อยจะเอาตู้เย็นเนาะตู้เย็นที่อ่าครอบครัวบ่าวน้อยบ่ได้ใส่นี่แหละเพราะว่าครอบครัวบ่าวน้อยซื้อตู้เย็นใหม่เนาะมันสิมีอันเก่าบ่าวน้อยก็เลยอยากเอาอันนี้นี่ไปให้ครอบครัวที่เพิ่นบ่มีเนาะบ่มีตู้เย็นนั่นแหละเพื่อเป็นประโยชน์เนาะให้เพิ่นใส่ในชีวิตประจำวันมันก็สิเป็นการดีเนาะก็คือบ่าวน้อยสิเอาไปให้ครอบครัวอยู่ในบ้านนี่แหละ คนอยู่ในบ้านที่เพิ่นบ่ทันมีตู้เย็นเนาะกะนี่กะครอบครัวเนาะโอ้อยู่ครบหน้าครบตาเลย
สบายดีพ่อพี่น้อง
โอดบ่แม่ไป
หากระดาษออกซอง
<laughs> แม่นี่เด้เจ้าหากันเลยออกช่องข่อย
หากระดาษออกซอง แม่นหากระดาษออกซองแน่หน่อย
สาวปีใหม่โอ้จะเอาไปไหนเนี่ย
ขอยซื้อปีใหม่เด้อโอ้ตัวนี้เป็นมุกหนูเนาะที่ที่ปีใหม่เฮ็ดเองเนาะขอยสิเอาไปให้ถามน้อยแล้วบ่าวขอย
อ๋อ <laughs> นึกว่าจะเอาไปบริจาค
นี่ก็บริจาคคือกัน
นี่ก็บริจาคคือกันแซ่บแซ่บ
อ๋อ
อ่ะสบายดีเนี่ยสบายดี
เฮ้ยแซ่บๆครับป่ะ
แซ่บแซ่บเนาะ
นี่เนาะสบายสายปานสบายดีเหรอวะเอ้า
เออ เออสบายดี
สบายดี
สบายดี
สบายดีพ่อแม่ป้าลุงเบิ้ง
สบายดีพ่อแม่ไป
สบายดี
สบายดีเบิ้ง
เห็นไหมลูกเห็นไหม
สวัสดีครับเบิ้งอด
อ๋อ น้องอ้นนี่น้องยกอ้นนี่สวัสดีครับและน้องอ้นนี่เป็นคนไทยเนี่ยนี่สวัสดีครับหน่อย
บ่ สวัสดีครับเบิ้ง
นี่คนไทยแท้
สวัสดีค่ะ
เออ
นี่คนไทยแท้จริง
เป็นเสย
สวัสดีค่ะสวัสดี
เป็นคนไทยแล้วนี่เป็น
พี่บะนี่ไทย
ไปอยู่ไทยๆเนาะอยู่ไทยหลายปีพี่น้องเอ้ย
แม่ผลพ่อก็แม่
พ่อ พ่อกับแม่ <laughs> ไป เดี๋ยวมาหน่อยสิ
ไป
ไปเอาตู้เย็นไปให้
นี่นี่ใส่ดอกเนี่ยแม่เฒ่านี่ตัวใหญ่
เพิ่นเลยเนาะ
นี่ใช่หรอตัว
มันเป็น
ใส่หล่อหรือใส่อันนั้น
นี้
ใส่ดอกเอา
ใส่ใส่ซาเล้งไหลบ่
ซาเด็กมันสิค่าโลดเขาสิเอาเขาดินเขามา
เขาเอาดินมาถมเลยดิ
อ๋อ
มาถอกนี่
ใส่หล่อเนาะ
กันเออ
โอเคเราเราก็บ่ฮู้ที่ว่าเราสิเอาไปให้
บ่ บ่ฮู้
คนที่บ่าวน้อยสิเอาไปให้เพิ่นก็บ่ทันฮู้เนาะ
เดี๋ยวจะชื่ออยู่จะชื่อว่าตู้เย็นนี่พนักกินเมมาใช้นี่
เออสิไปแกล้งเราทำอีกเนาะไปสิไปเบิ่งว่าเราสิดีใจอยู่บ่สิได้ตู้เย็นใหม่
เจ้าขายเออเจ้าขาย
แล้วที่แรกมันสิไปเจ้าขายให้เราเนาะ
เออ เออเจ้าขายโดย
เจ้าแล้ว
เขามาทำ
แม่น
ขอซื้อน้ำอยู่กูหาได้เฉยๆแต่ก็เออบ่ได้ตู้เย็นมา
ว่า กับผู้นั้นแหละพี่น้องที่เพิ่นเพิ่นอยากได้ตู้เย็นเพิ่นมาขอซื้อนำแต่ว่าเราสิบ่ขายเนาะเราสิเอาไปให้เพิ่นซื่อๆเนาะพี่น้อง
นี่ถ้าอีเมลอีเมลเดี๋ยวถามซื้ออีเมลอีเมลแล้วสิขายเด้
เออ เดี๋ยวสิเอาไปให้
ในราคาสามพัน
ไปใครจะไปกับข้าด้วย
นิ้วก็พี่บะอันนี้ไป
มีไอ้แม่เนาะ
น้องอ้นจะไปไหมเนี่ย
นี่
ไปไปวะ
แล้วสิเอาย่อตู้มาใส่
เอาโอนไปน้ำเหรอ
ใส่หล่อห้องไปเลย นี่พี่น้องตู้เย็นเนาะ นี่
ขวดเฮาก็เอาให้แล้วนำเนาะส่วนหนึ่งเพื่อให้เราหาน้ำ
แม่น กระปุกน้ำ เอาไปให้เราเลยพอได้ให้เราใส่น้ำเนาะ ก็มีกับแบ่งปันเนาะ เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆถึงมันสิบ่แม่นของใหม่
แต่มันก็ใช้ได้เนาะใช้ประโยชน์ได้
แต่ก็มันก็ใช้ได้เนาะ แม่น
สำหรับที่เขาที่เขาต้องการจริงๆเนาะ
แม่น สำคัญเลยตู้เย็นนี่เนาะ
คือเฮาได้พี่น้อง
ใส่แนวกินแนวอยาก ใส่
คือความรู้สึกของเราเองคือข้อยนี่แบบเป็นสิ่งที่เราต้องการหั้นนะมาเราก็ดีใจถึงสิเป็นของของเก่าก็เราก็ดีใจ
แม่น มา เดี๋ยว สุก แม่ ถ่ายคลิปให้แหน่ มันบ่หนักปานใดติเราสิหามไป
ไปไหวก่อน ทำไมใจ
เดี๋ยวขอตัวหามใส่ล้อก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ห่วยห่วยห่วยได้แล้ว ไป ใครสิไปนำ ไปไปนำกัน
ไป
ให้สิบ่หมู่เขา
สุก
สุกนี่เราสิไปด้วยเนาะอีแม่บ่ไปก็ได้ไปหยัง
เออ ไปสองคนแล้วเนาะ
เออ
ไป ไปก็ป
แม่บ่ไปดอกแม่
เบิ่งอีปาน ไปตอนนี้เขาเอากะสิ สุกไปเลยเนาะเพราะว่าเพื่อนเราอยู่
อ่ะ
นอกหมู่เนาะ
เออเนาะอยู่อยู่แถวทางคิมเสพุระบ้างมันล่มเลือดน้อยๆเฮาบ่ได้ผูกซ้ำโอ้โอ้โอ้เสียวสิไก่เดาบ่จักแล้วบ่จัก
เดี๋ยวไว้
จักแหล้วมันค่ำบ่จัก
ไปพี่น้อง กำลังสุกหล่อไปเนาะนี่ก็จะแม่นบ้านบ้านบ้านน้อยเอง
อืมพี่น้อง
แล้วอยู่อยู่บ่ดิ
จักแหล้วเราก็สิบ่เฮ็ดกินเฮ็ดแดงเฮ็ดง่ายบ่เฮ้ยค่ำแล้วได้ล่ะหรือว่าเรามายืนเด่นแถวนี้บ่
บอก
เราแต่ว่ามีหยังเราก็มายืนเด่นยืนหัวหั้นนะเออหยังเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับจับเด้อ
เออ
กระปุก เอาไว้ให้เราใส่หายหนักเลยเนาะ
กระปุ เออตู้เย็นมันอันนี้คันมันบ่มีไฟอ่ะมันบ่จับปานใดเนาะพี่น้องคันมีไฟแล้วมันจะจับเราต้องปีนฟ้ามันไปทางข้างเออ
เอ้ย
นี่ขวดหนึ่ง เออไป
อืม
ขออนุญาตมันโหย ไปนี่เด้พี่น้องเฮือนเนาะเห็นบ่ เอามันยัง เด้นี่ ก็บ่ไกลเนาะ บิดบัดไปหน่อยนึงนี่ล่ะ แล้วอยู่อยู่บ่คือบ่มีไฟ
เฮ้ยเหรอ จะว่าจะ ชื่อแต่ว่า
อีเมียได้อยากขาย
แล้วว่ามันสิขาย มันสามละนี่
ที่นี่ไว้ก้อนเขาเคี้ยว
เอออีเมลแล้วว่ากันขายเท่าไหร่วะ
ประมาณสองแสน
สองแสนบ่
อ่ะ
เอาวะเลย
เอา มันบ่ได้ได้ไรเพื่อนมี
<laughs> มาพี่มาพี่ มันสบายดีพี่น้องเนี่ยตี้
สบายดี
หนุกงาม
สบายดี
โอ้ผ่านทางแถบ เอาแต่ว่านี่ขายนี่
เอา
อยากไล่อยู่เลย
อยากไรแล้วบ่มีเงินมีคำเนาะ
อ๋อ อ๋อบ่มีเงินมีครับ
ในถูกได้ยากเคย
โอ้ อยู่กับไผแน่นี่
อยู่กับลูกกับผัวฮะ
พ่อไปใส่ พ่อจะไปใส่
ผัวไปการ
โอ้
โอ้แล้วก็มาคู่มืออยู่บ่
มาคู่มือ
มาขโมยเนาะ
นี่เนาะก็คือ
ผัวเป็นทหารเนาะพี่น้อง
<laughs> ปีใหม่มาเลยมานี่
ปี
เอาคันคันเอากันย่อขึ้นไป
ย่อได้อยู่บ่หรือว่าถาผัวมาจังย่
กะผัวคนแหน่ย่อบ่ได้ อืม
เออเพื่อนด้วยเหรอ
เออ
ว่าเขาสิแบกขึ้นให้
<laughs>
อะไรเนี่ย แฟนว่า
นี่เขาเคี้ยวเด้อ
ใช่ นี่อยู่บ่ได้เข่าอะฮะ
เออ
เขาก็บ่มีแล้วเขาก็บ่มีแล้วเขาก็ได้
เอาเข่ามาแลกกันแหละ
ใครจะสอบปีนี้
ปีนี้ได้เขาเจ็ดสอบปีนี้
<laughs> อันนี้เหรอ
เออนี่แล้วเขาเจ็ดสอบนี่เขาให้สี่สอบเพื่อนน่ะพอได้กินพอได้อันนี้แหละเขาปลูกลูกแก้วน้ำกันอันไหนกิน
อันนี้เว้ยเหรอได้เจ็ดสอบเหรอ
อือ แล้วเจ็ดสอบ
เอาแล้วเห็นอะไร
เขาบ่ได้หว่านเออเขาหว่านอยู่เนาะ
เขาบ้านมันบ่ออก
แล้วบ่ได้ลำ
มันบ่ออก
บ่ได้ดำมันมีแต่หญ้า
อ๋อ แบบบ่ได้บ่ได้ไทยเนาะ
บ่ได้ไทยไทยอยู่กะไปสันแด้ได้เพราะบ่มีรถมีร่างเด้
อ๋อนั่งนี่เลย
เอาก็เฮ็ดไปหั่นแหละ
อยากไล่อยู่อะไรตู้เย็น
อยากไล่หั่นแหละ
เออ แดกเอาหน้าให้หนึ่งน้องก็ได้มานี่
เอาแหลก แหลกในหน้าเนาะ
พักเกษตรให้น้องก็ได้
เออ
เออ
แล้วพักกันเทศให้น้องอีแหละ
จะปลานั่ง
พ่อเกษตรได้น้องแล้วพี่น้อง
เจ้าบ่ได้เรียกปลาบ่อิน
บ่มีแต่ปลาธรรมชาติ
หัดบ่ได้ปล่อยปลามีแต่ปลาอันนี้
โอ้ยกระปลูกหลายๆเนี่ยเป็นยังหมกพริกฮะ
เออ
ไม่ได้มาขอ ปลูกสองกก
ระวังง่วงมากินมันเบิดเด้อดีเด้อบอมหัว
โอ้ยดีละเก็บผักเกษตรลงเงิน
นี่น้องเลี้ยงปลา
ปลาผักเกษตรลายอีนี่เนาะ
เป็ดเด็กเป็ดทำเป็ดมันก็ลงเล่นน้ำอยู่ในนี้
นี่ปลูกได้หลายในเอ่ยยอ
น้ำใสขนาด
อืม หันหน้ามันก็อยู่ด้วยเนาะอยู่นี่เนาะ
กูได้ค่ะ
แม่
แต่ว่ามีหอดแดงพอได้เนาะแต่ว่าเนาะ
มีฮอดแรงแรงก็อยู่เบ็ดแรงก็มีซ้ำนี้
มาเขาเดือดกันเลยนะ
บวกกว่านี้หน่อยหนึ่ง
แล้วตัวย่อเอาแล้วแหละ
เออ
บ่มีก็ให้แล้วหันแหละเฮ้ย บ่มีนั่นแหละก็ละ
อันนี้นี่สิเอามาให้ซื่อๆ
เออขอบมือขอบใจได้ๆน้องเอ้ย
โอ้ย โอ้เป็นยังโอ้เป็นยัง เพราะว่ามันสิ ใส่จำเป็นเนาะ
บ่ได้ซื้อนั่นซื้อเอาเอา
เพราะอะไรอันนั้นใส่แนวกินแนวอยากแล้วก็ใส่น้ำใส่ใน เออ นี่แหละเฮือนเราพี่น้องเราก็ ออกเฮือนเนาะ
อ๋อคือมาอยู่กับลูก กับผัว
ปุ๊ก แม่นี่ก็แม่น
ไอ้ผัวไปใช้ผัวไปเกิน
คันสิว่าก็แม่นญาติพี่น้องทางผัวเราคือกันญาติทาง
เออญาติ ญาติพี่น้องทาง
ทางแม่ของอีแม่
ทางอีแม่แต่ข้าวติกูตะกูน่ะนะ
เอาว่าติแก
เออแกะเนาะ
แม่น
ไกลกันน่ะแหละพี่น้อง
พี่แกะ
อยู่อยู่นำกันก็อยู่กับผัวกับลูกกับประมาณ
ลูกสองคน
คน
ห้าคนเนาะรวมเป็นห้าคน
รวมเบิดหาคน
หาคนเนาะเทิงหมอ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 ก็ไม่อยู่พี่บ่
ลูกสาม เออ
เออ
เราดีใจแห้งเราได้
ดีใจอยู่บ่ไหน
ดีใจ
ตู้เย็นเนาะ
ดี
แต่ว่าแต่ว่าไทยมีตู้เย็นแต่ว่าเนาะ เราว่ามีตู้เย็นเนาะพี่เนาะ
ได้อยากได้ตะเฮิงนะพี่น้อง
แม่น
มันได้เท่าบ่ได้ใช้เนาะป้าไปซื้อๆหลังป้าเนาะ
แต่ว่า อีเมเราคิดว่าสิมีแนวเฮ็ดทันใดก็เลยบ่ทันแน่
แม่น
ว่าเอาไปใช้
ก็เลยแบบ อยู่เรือนเราก็บ่ได้มีแนวเฮ็ดเลยก็
ถือโอกาสมาให้แล้วซะ อืม
เอามาให้
บ่ได้ใช้ประโยชน์หยังก็เลยเอามาให้เอื้อยเพิ่น
อืม
พอได้
แม่น
บ่ได้ใช้
ไป ย่อขึ้นเด้อ
ไปย่อขึ้นไป
ไป
โอ้ดีใจจนน้ำตาคลอ
สิแบกเองนะคันแบกได้
เอ้ย
ดีใจเด้อเนาะ
ไปใส่กันบ่บี้
ให้แน่ใจบ่นะ
อืม
โอ้ยบ่ปีถืออันซ้ายซ้ายอันนั้นมัน
ผู้ใดสิขึ้นก่อนถือซ้ายแน่
เอาทางไหนถึงตอนนี้ไหม
หันแดะมึงได้ขึ้นแล้วมึงก็ขึ้นได้ติปี
เอา
สิเอาขึ้นจังไดเด้บัดนี้
ทางเทิงขึ้นไปเลย
เออค่อยขึ้นไป
ขึ้นขึ้นมานั่งกันไหลเนาะเอาเบิ่ง
เออเออ เออสิขึ้นนั่นแหละ
เออ
แต่ว่าให้พวกเจ้าขึ้นก่อน
บ่
โอ้ย คงตีทำละนานนะ
บ่นะ
เออ สิขึ้น
โอ้โห
นี่เฮือนเราเนาะ
ขึ้นมาดู
จะเอาไว้ใช้แบบนี้
ตัวน้ำถ่วมมันไปเนาะแต่ก็ต้องมาเห็นค่ะ
มาเข้าไปในเฮือนบ่ได้ไว้เนาะ
ตอนทำอิฐ
ไว้นอกหรือไว้ในเฮือน
ไม่นี่แหละบ่
ไว้นอกก็ได้
เออของนี้เนาะพอดีเนาะต่อก็ไป
เนาะ
เออ
เลย
พอดีต่อยอดทรายไปปักเสียบ
เหาะเนาะ
เอาย่อเขามาอีก
เป็นบ่ ดูน้ำแล้วกัน
เย็นในเฮือนเราค่ะ
ตีเบิ่งเนาะ
ยามแดง
เบิ่งในฮ้อนบ่
เออ
บ่เหาะเนาะ
เอาไว้ข้างนอกเอาเดี๋ยว
เย็นแต่วันนี้วิวมันดีมัน มันลมทางนั้นก็มาทางนี้ก็มา
เราปักเสียงหอนหอนอยู่
บ้านน้ำยามันนอนด้วย
เออให้เอื้อยอบจุกให้
มีปลั๊กไฟใกล้ๆบ่
เออพอดีปักเสียบเลยแต่ว่าบ่ผักเสียบบ่
เสียบรถเสียบรถ
ทำความสะอาดก่อนติมันมียังมีฝุ่นอยู่
เสียบก่อน
เอาลองเสียบเบิ่งกันเนาะวันนึงเนาะ
เออ ลองเสียบก่อนก็ได้
มันเปิดไพ่บ่ได้บ่เอ่ยไพ่ดับ
ไล่แนวนั้นนี่แหละ
เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวดังถึงๆอยู่ค่ะ
เดี๋ยวบวยเสียบบวยได้
ฮะ เย็นเย็นได้เห็นมั้
เออ
เออ
โอ้มีหอดกระปุกน้ำเนาะพอดี
เออ
แม่นเอามา
เราจะได้นะ
แถม
ให้เจ้าใส่น้ำนะ
พอขึ้นมาเลยวันนี้
<laughs>
แต่เราตั้งใจใช่ว่า
เดี๋ยวสุดท้าย อืม ตู้เย็น
ของขวัญ
ของขวัญ
<laughs> ดีใจจนน้ำตาคลอ นี่แหละเพื่อนเอื่อยเพื่อนเนาะเอื่อยหยอ
พอดีพอได้กินน้ำเย็นเนาะ
แม่น
เออพอได้ให้เรากินน้ำเย็น
พอได้ใส่ของเวลาซื้อของกินของอยากมาไหนพี่น้องคัน
แม่น
เรามีแต่เอาไปฝากเพื่อนแม่อยู่ในบ้าน
อ๋อ
แม่แม่เฒ่าพ่อ
แม่เนาะ
อืมเราก็ได้ของมาแล้วก็ไปฝากไปฝากอยู่พุ่นแล้วตู้เย็นอยู่บ้านเราก็บ่มีเป็นของตัวเองเนาะมื้อนี้ก็ได้เป็นของตัวเอง
แม่น
ไหนเป็นของตัวเอง
ก็ดีใจ
<laughs> ดีใจแฮงเหรอ
แต่ชิ้นว่าว่าหามาใส่
ที่แล้วก็มีสิทธิ์มึงว่ะ
พอได้ใส่น้ำกินกาวเนาะเลยเนาะ
อืม
พอได้กินน้ำเย็นไม่ได้
แม่น
พอได้กินน้ำเย็นบ่มี
ถึงแต่ เกี่ยวขอลำหน้าไม่เมื่อยเนาะ
ขึ้นแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
แล้วก็อยู่แบบออกมาอยู่หน้าเนาะไม่
อืมหน้า
นี่จะเป็นพื้นที่หน้าเราแต่ว่าเรามาปลูกเพื่อนอยู่นี่มาปลูกอยู่กับลูกกับเต่า
จัดยังบ่ได้มี
อืม
มันธรรมดา
ไปทำนี่เลยเนาะ
อืมขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อ
<laughs>
พี่ขอบใจ
อะไรแบ่งมาให้เพื่อมันสิเป็นประโยชน์เนาะอยู่เพื่อนเราก็บ่ได้ใช้ประโยชน์
แม่มันเป็นประโยชน์ กับเราหั่นไหนพี่น้องมันเป็นประโยชน์กับเราหลายๆโดดแดดเนาะเพราะว่ามันจะเป็นสำหรับเราหั่นนะอยู่เฮือนเราก็บ่ได้ใช้ประโยชน์
แม่น แม่น ดีแต่เรามีไฟฟ้าเลยเนาะ
แบ่งให้
มันก็ใช้ได้
ไปเราก็มีแหละยังเราก็มีของหมดแหละ
วิวงามพี่น้องเอ้ยแถวนี้
บรรยากาศดีเนาะ
แม่นอยู่นอกบ้านเนาะพุ่นบ้านเราสิอยู่พุ่นแต่ว่าเราออกมาอยู่พี่โอ้บรรยากาศทำได้ดีขนาดเนาะปีใหม่
ตื่นขึ้นมาพี่น้อย
บรรยากาศดีนะอยู่แถวนี้เนาะ
ตะเวนตกดินตะเวนตกคู่กันแน่ไปเนาะเอ๋ย
เนี่ยไปก็เห็นตะเวน
แม่น
เนี่ย
เย็นอยู่เนาะ
ตะเวนขึ้นกันแน่ไปเนาะป๊อ
ขึ้นก็เห็น แม่นุก
สัญญา
ใช่
เนาะนุกนุกนุกเจ้าข้อยาว
แต่ว่าเดือนที่เจ็ด
อิหยังไก่มันนอนนี่บ่
ไก่นอนนี่ไก่ช่องโต
<laughs> ดูว่าเอาเขาไปนอนนำ
ฟ้า
<laughs> ไปเมื่อก่อนเด้อไอ้ยอเด้อ
มา เออขอบคุณขอบใจได้ได้หน่อยเลย
เออว่าจะเบิ่งแม่นี่เดือนเดือน
เออ
ให้อยู่ดีมีแห้ง
เดือนที่เจ็ด
เออ
ห่างให้มีเมื่อหนาเมื่อไรให้มีขึ้นเมื่อ
อ๋อ
บี้เกิบ
เมื่อ
<laughs> ขอบใจหลายๆ
เธอใส่เกิบผิดนะ
ตีนปลาตีนมา
อืม
ข่อยปลาตีนมาโอ้ยใส่เกือบมากแนวไหน
<laughs>
เกิบไพ่นี่
อืมเกือบคอยประมาณ
โอเค พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ว่าน้อยก็
พวกเจ้า
สิขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้แหล้วเนาะก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจในเด้อกดไลค์เป็นกำลังใจ
แลนไป
ก็แซ่เด้อ
คอมเมนต์มาหลายๆเนี่ยเนาะ
อะไรก็แซ่เด้อพ่อพี่น้อง
กดแชร์เด้อพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
จะเป็นกำลังใจเนาะในการ
ขอบคุณหลายๆที่เข้ามา
เนาะ
เฮ็ดคลิป
เบิ่งเด้อจนจบคลิปเนาะ
เด้อ
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายเด้อยอ
กันคลิปหน้า บ๊ายบาย ยิ้มแย้มแจ่มใสแต่บัดนี้
ไป
ไป